เอา ยินดีต้อนรับเข้าสู่ร้านเด่นเจริญยนต์อีกครั้งนะครับ รุ่งเพชร 85LM ครับผม เจ้าโรค TF85LM เครื่องนิ่มๆครับผม เดินหน้า 2 เกียร์ถอยหลัง 1 เกียร์นะครับคันนี้ จัดส่งฟรี 50 กิโลแรกครับผม จัดส่งได้ทั่วประเทศเก็บเงินปลายทางได้ครับผม เบอร์โทร 0807595778 นะครับ เครื่องนิ่มนะครับผม เครื่องนิ่มๆครับ พร้อมใช้งาน TF85 เจ้าโลกเลี้ยวกลับมา วงรุ่งเพชร สวยๆเลยครับผม พร้อมใช้ ระบบเบรกดีครับ บีบเลี้ยวนิ่ม เกียร์แน่นๆ เครื่องนิ่มแท้แน่นอนครับผม พอ มันเครื่องดังดีนะครับในรอบเดินเบา เครื่องนิ่มแท้แน่นอนนะครับ 85LM จัดส่งได้ทั่วประเทศ เก็บเงินปลายทางได้เลย สวยๆนิ่มๆที่นี่ที่เดียวครับผม โอเคครับ